อันนี้ครับ นี่คือท่อยางซิลิโคนส่งตรงจากอเมริกา อันนี้ใส่ท่อยางอินเตอร์รถคัน Super Drag ประเทศไทยที่วิ่ง เก้าจุดเจ็ด
อ๋อ
นี่เลยคือมาใส่รถมึงเลยเนี่ย
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะ
เรียนแบบเปิดคลิปกูไอ้หน้าหี
<laughs> วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์นะครับกับสจน้ำวันนะครับวันนี้ เราวันที่รอคอยมาถึงแล้วนะครับก็คือ มึงอะไรกันนะขนาดไลน์กูเนี่ย
เฮ้ย
ก็คือ
เกมนั้นเขาทักมา
อ๋อเกมนั่นเองนะครับผม
เฮ้ยยังไงพี่
เมื่อกี้แบบใจร้อนไปหน่อยหลงแกะนะครับหลงแกะก็คืออะไรเจ้าน้องขาวอวบนะครับไม่ไม่ขาวอวบนะไม่ใช่ขาวโบ๊ะนะพี่พูดผิดเออขาวอวบ
เขาบอกเขาบอกมึงมึงมึงอยากโบ้ไหมล่ะ
มาดูนะครับผมเนี่ย มาอันดับแรกเลยสจเสร็จยัง สจ present ให้กูหน่อยดิมีอะไรบ้างเนี่ย
ยัง
คือแบบดูดิของแม่งเต็มลังอ่ะไม่รู้อะไรบ้าง
อันนี้นะครับคือถุงยางอนามัยไซส์ใหม่
ไซส์เท่าไหร่ว่าน่าน่าจะประมาณสองนิ้ว
ใหญ่ยาว สองนิ้วนี่คือหำมึงเหรอ
หาพี่แบงค์กี่นิ้วนะพี่ยักษ์
ไม่ใช่
ฮะ
หาพี่แบงค์กี่นิ้วนะ
นิ้วครึ่ง
เอ้ย
โอ้ย
โคตรน้อยเลย
ไอสัตว์ อันนั้นหำประโย
นิ้ว นิ้วที่นับเป็นข้อนะครับผมก็นิ้วครึ่ง
อันนี้ครับนี่คือท่อยางซิลิโคนส่งตรงจากอเมริกาอันนี้ใส่ท่อยางอินเตอร์รถคัน Super Drag ประเทศไทยที่วิ่ง เก้าจุดเจ็ด
อ๋อ
นี่เลยคือมาใส่รถมึงเลยเนี่ย
แต่ว่าแม่งไม่น่าหรอกมันมาเป็นเส้นยาวๆมาหั่นแค่นี้มาหั่นขายนะ
ใช่เก่งกำไรไง
โอเค อ่ะ
แล้วก็อันนี้ จะเป็น
อะไรเนี่ย
น่าจะเป็นชามนะ
กินข้าวได้ไหมพี่ชาม
แดกได้
แต่ว่าทำไมข้างบนมันเขียนว่าพันโอ้ช่างช่างอะไรเนี่ย
ช่างช่างพัดนครนายก
ช่างพัดนครนายกนะครับผมสวรรค์
ช่างพัดนครสวรรค์ เออ ก็นี่คือเป็นชามของเขามาก็คือชามข้าวหมา
อันนี้เราแกะดูได้ไหม
แกะได้สามารถแกะได้เลย
อ่าแล้ว present เราเห็นแล้วเราค่อยแกะดู
ใช่เพราะว่า X-Max เนี่ยเราจะใช้ของช่างพัดอันนี้ก็เป็นลูก แอล เอช เค อีกแล้ว
ไอ้หลบว่างมายังวะ
ลูกสูบขนาด แอล เอช เค ยังไม่หลบเดี๋ยวต้องมาหลบเองใช่เพราะว่า
หลบโดยสจ number one นะครับผม
อีกแล้ว
มามาดูชามมาดูชามโอ้โหชาม เอ้ยอันนี้ชามก็ทำมาแล้วนี่หว่า
ชามอะไรอ่ะชาม
ทำมาแล้ว
เอาชามสั่งชามสั่งสั่งแบบถูกใจ
อ่าทำมาแล้วอันนี้เรียบร้อยแล้ว
ถามว่าอันนี้ต้อง mark ทำไมถึงต้อง mark ไว้รู้ไหม เพราะว่าเราจะใช้ก็อย่างที่บอกกูเคยบอกว่าให้วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้
อ่า
ว่ากี่มิล
ไม่แล้วตรงนี้ตรงนี้ครับว่าทำไมไม่มาตรงนี้ทำไมไม่มาคือตรงนี้
ก็มันมันได้สูตรแล้วก็ไม่ต้อง mark mark ทำเหี้ยเลย
อ้าวเหรอ
เออวัดแค่ตัวแรกพอหลังจากนั้นเครื่อง milling มันก็ตั้งไว้อยู่แล้ว
อ๋อ โอเค
เออ
อ่ะอันนี้ก็เป็นชาม
เนี่ย
ลูกสูบ
อันนี้เป็นลูกสูบ แอล เอช เค ขนาดแปดสิบหกมิล
เจ็ดหก
อ๋อ
โอ้ย
เนี่ย <coughs> piston แปลว่าลูกสูบเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรนะครับผมก็เท่ากับว่าเจ็ดสิบลูกเจ็ดสิบหกขนาดสิบหก ปิ้น สิบห้า แอล รู้ไหมสิบหก ปิ้นคืออะไร
ใบเบา ใช่ไหม
ช่างมันเถอะ
เออช่างมันเถอะ
นี่ลูกจะเป็นหน้าตาประมาณนี้
เฮ้ยเขาหล่มมาแล้ว
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ใช่นี่คือ ลูกสูบอย่างนี้เนี่ยคือหัวนูนเห็นไหมหัวมันจะนูนขึ้น
อ่าฮะ
ลูกไอเอฟก็เป็นลูกทรงนี้หัวนูนแบบนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
คือลูก แอล เอส เค
แล้วของมึงล่ะ
ไม่เขาไม่ใช่เรียกลูกกำลังอัดนะถ้าลูกกำลังอัดจะเป็นลูกอินโดหัวไม่นูน
หัวนูน หัวไม่นูนหัวตัด
หัวจะไม่นูนหัวจะตัดแล้วก็คล้ายๆแคมท่อสเตอร์หลบวาล์วลงไปแต่อันนี้หัวจะนูน
อ่า
เอาแล้วจะเรียกว่าไงก็ปกติก็เรียกอะไรนะลูก
หัวโหนก
ลูกอินดูไอ้ยลูกอินโด
ลูกอินโดมันคือลูกยามาฮ่า
หัวโน
ลูกมึงคือลูก แอล เอช เค
อ่ะแล้วเวลาจะเรียกสมมติจะเรียกศัพท์อย่างเงี้ยเอ๊ะแบบ
ก็เรียกลูกแอล เอช เค ไง
ก็แบบว่าไล่ไล่ข้าง open ลูก แอล เอช เค
เออ
อ่า
ลูกหัวนูนไง
อ๋อ เอาลูกหัวนูนไม่ไม่ไม่ใช่ลูกกำลังอัด
เออ ไม่ใช่ลูกกำลังอัดมึงแยกให้ออกลูกกำลังอัดกับลูก
ลูกหัวโน
อ๋อ
หัวนูนคนละแบบ
เออ
อ่า
เออ
อันนี้คือลูกสูบ
นี่คือสลัก สลักจะมีมาให้สองอัน
ต่างกันยังไง
อันนี้คือสลักเดิม
อ่า
ของอันนี้คือสลักของลูก แอล เอช เค นี่แต่อันนี้คือสลักของเดิมรถ สลักลูกเดิมเขาจะใช้สลักลูกเดิมดีที่สุดถามว่าทำไมต้องสลักลูกเดิมเพราะว่ามันแข็งแรงกว่า
อ๋อ อ๋อ
แค่นั้นเอง
โอเคอ่ะอันนี้ลูกสูบจบไป
ประมาณนี้อันนี้คือลูกสูบ อันนี้ก็คือชามอ๋อพูดไปแล้ว
เอ้ยชามพูดไปแล้วเจ
อันนี้คือ
อะไรวะ
แถมบอก
เล็ก
เราเวลาเราใส่กองใช่ไหม มันก็เวลาเราเจาะขึ้นยูบ็อกอะกองตั้งอะ เราก็กลัวมันแบบว่าจะมีอะไรมาขูดใช่ปะ เราก็จะมีนี่ครับ ตะแกรงครับเอาไว้กัน
อันนี้เรามีแล้วเนี่ย
ของดูดเข้าไปมีแล้วนะของรถกูพวกมึงปล้นกูไปหมด
เออแล้วของผมอยู่ไหนอะพี่ยังไม่เห็นเลย
ของมึงไม่มี
อ่ะใช่เหรอ
ท่อกรองรถที่มึงใช้ท่อไทเทเนียมก็ท่อกู
อ้าวเหรอ
ใส่ ใส่ไม่ได้
เอาฟรีไม่เอาเสียตังค์ให้กูด้วย โคตรเหี้ยนี่ครับกอง
อัน อ๋ออันนี้คือใส่
อันนี้คือ
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ใหญ่กว่ามึง
เฮ้ย กล่อง
อันนี้คือหัวฉีด
อันนี้หัวฉีด
ใช่ครับนี่คือหัวฉีด
หัวฉีดนี้กี่ซีซีอ๋อสี่ร้อยนะครับน้องๆหัวฉีดสี่ร้อยซีซีเห็นไหมเนี่ย
ใช่สี่ร้อยซีซีประมาณนี้ อันนี้คือสปริงวาล์ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
อันนี้คือสปริงชามคัดหลัง
สปริงสปริงชามคาดหลัง
ลองแกะแกะได้เลยแกะได้เลย
ว้าวสิบล้อไอ้เหี้ย
โคตรใหญ่
<laughs> เฮ้ยเองไม่เข้าใจหรอกทางของพี่เองนะ
อันนี้บ้าง
อันนี้บังข้าวหลามบังลำควาย
คลิปนี้ก็ดูยาวๆนะครับก็เป็นของเป็น
ตีพี่แบงค์เอาไว้ดู
ใช่
นักศึกษานักศึกษาสาวๆใครอยากศึกษาก็มาได้นะครับ
ได้อันนี้คือบั้งลำควายครับเป็นคอกองขนาดบั้งลำควาย
บังลำควาย
นี่อันนี้เขาก็มีท่อยางมาให้อีกเหมือนกัน
อ่า
เยอะแยะเลย
ให้เลือกใช้ว่าอยากใช้แบบไหน
อันนี้คือมันจะหันขึ้น U-box อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้เป็นไทเทเนียม
ใช่
แล้วไอ้ไทเทเนียมฟูของกูไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม
ไม่ใช้อ่ะมึงอยากลอง
อันนี้
อะไร
อันนี้อะไร
อันนี้คือ
เฮ้ยอันนี้พักพักเสียงไม่ต้องเอาอ่า
อ่าอันนี้อันนี้คือของถ้อยเสียเอามึงพาคนดูดูเลยแล้วกันกูจะรื้อเครื่อง
อ่า อ่ะโอเคถ้างั้นมามาต่อจากกูแล้วกันให้มันทำงานนะครับ มาอันนี้อะไรเนี่ย
แต่เดี๋ยวค่อยเปิดตอนท้ายคลิปนะอันนี้เละไปก่อน
อันนี้ อันนี้เป็นอ๋อคัดนะครับผม เป็นแผ่นคัดนะฮะ นี่เป็นแผ่นคัดของช่างพัดนะครับผม ช่างพัดสกลนครนะฮะ
นครสวรรค์
นครโอเคครับ
ไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปลดราคาให้ด้วยไอสัตว์
หยอกนะครับ นี่
เฮ้ยพี่
อะไร
พี่เห็นของตั้งใหญ่ทำไมพี่ไม่เปิดให้คนดูดูหน่อยอ่ะ
ฮะ
นี่ของ Limited Edition
ไม่พี่จะเปิดอะไรเล็กๆก่อนโอ้นี่อันนี้คือคอไอคอ
เอาเหรอ อะไร คอลีดคอคอลีด
คอลีดนะครับคอลีดคอลีดเนี่ย
เอาพี่แบงค์ปกติแล้วเขาใช้เป็นแบบว่าเป็นยางให้เหรอทำไมใช้แบบนี้วะเนี่ย
อ่าก็มียางสูบตรงนี้ไงแล้วก็รัด
เอาด้านไหน
อ๋อนึกว่าตั้งไว้ว่างั้นเถอะ
อ่า ใช่
แต่มันจะมีอะไรอีกพี่เปิดมาเด้
อ่าก็เปิดช่วยกันไอ้นี่นี่ลิ้นลิ้นสี่สอง
ฮะพี่รู้ได้ไง
อันนี้เปิด
นี่ไง
อ๋อเขาเขียนไว้
เขียนไว้เหี้ยไม่รู้ได้ไง
ใช่อ่ะ
อ่าแกะช่วยกันเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยพี่ โอ้ยโอ้ยปากเกนไม่ต้องแกะแล้วมั้งนี่ปากเกนโอ้ยปากเกน เอ็กแม็ก
ประเคนแท้
โคตรใหญ่เออ
ประเคนแท้โรงงานจีน
ฮะ เฮ้ยได้เหรอเขาเขียนว่าตาตาเบลเลอร์เลยยามาฮ่านี่ของแท้ มีอะไรอีกวะเนี่ย
อ่าอันนี้อะไรวะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเป็นมัดเลยว่ะ
แกะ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 
โอ้โหมัดใหญ่ด้วย
โอ้ดูเรือนครับ
โอ้ โอ้โหเรือน
แหม
เดี๋ยวยังไม่ต้องถอดหรอก
โคตรหล่อครับ
อืม โอ้โห
นี่
เพราะว่า
เฮ้ย เนี่ยอันนี้น่าสงสัยสุดแล้วเนี่ย
อันนี้เม็ดนะครับผมในนี้เป็นเม็ดนะครับอันนี้เขาจัดเม็ดมา
มีเม็ด
มาเปิด
โอ้โห
อันนี้อะไรวะอันนี้น่าเป็นแคมหรือเปล่า
พี่แบงค์ไอ้ที่นี่มันน่าสงสัยมากเลยว่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
แม่งพันมาแปลกๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูบอกเลยว่า งานเนี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสิบปี
รอบใหญ่
มัดใหญ่ด้วยเอาพี่เอาเอาอันนี้หน่อย
มีอันนั้นมี
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
อ่า
อ่า
อ๋อนี่เรือลิ้นเร่งเรือลิ้นเร่งอันเนี้ย
อ่ะ
ฮึบ พี่ตัดแค่นี้เนี่ยนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตัด ตัดลงขามได้ไหม
เฮ้ย พี่จะว่าท่อ
เอ้ ย
เฮ้ย
โอ้
นี่มันเบิกใหม่ทั้งชุดเลยนี่ว่าเสื้อสูบหรือเปล่าหรือฝาเนี่ย
ใช่ เสื้อ
โอ้ยเสื้อเอ้า
เสื้อ
ฝา
ที่เบิกใหม่เลยเหรอ
ใช่
แสดงว่าไม่ได้บวกมาสองสามร้อยเนี่ยของแอดไอแอดเนี่ย
ฝา
ใช่โบบอกมาเยอะบอกมาเยอะแบบสะสมไง
โอ้ โห
ประมาณนี้
โอ้ เฮีย โคตรโก้โคล่ามัดแม่งเบิกใหม่เลยว่ะเฮียโคตรลงทุนเลยพี่ชายกู
อ่าเดี๋ยวก็ผ่านี่เฮ้ยแม่งก้อนนี้แม่งคุ้นๆว่ะ
ดิวโด
ไม่มัดแบบเนี้ยคุ้นๆไหม
อ๋อ เจ้ากระปิ๋ม
จองพี่กระป๋อง จองกระป๋อง โอ้ทุกคนดูดิ อันนี้อันนี้อันนี้ของขวานมาไหมเอ้ยขวานมาไหมพี่
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหโคตรโบเลยว่ะ
เนี่ยดูดิ
โอ้
ติดติด
เนี่ย
ดูลูกตากูเลย
ดู ดูดิครับขนาดใดก็ต้องเบิกนะครับ
เบิกดิไม่งั้นสตาร์ท
เบิกใหม่หมดนะ
ไม่งั้นดึงไม่ได้นะครับ
ไม่ได้หรอก
เนี่ยได้ช่างพัด
ก็เป็นไดไดช่างพัดนะครับเป็นไดโม
ได้ เฮ้ยพี่อ่ะพี่ยักษ์เสียสละให้พี่
อืม
อันนี้
ได้ แต่เฮียนี่มึงใหญ่จริงว่ะ
เออ
ดูดิ
กองสอง
ฮัลโหล
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
โอ้นี่เฟืองท้าย เย็ด
อ๋อ เออ
สิบหกสิบหกสามห้านะครับสิบหกสามห้า
อันนี้ไม่อันนี้ผมดูก็รู้แล้วไม่ต้องถามหรอก
อะไร
ฝาแน่ๆใช่ไหมใหญ่ขนาดนี้
ไม่น่าจะใช่ฝา ฝาซุป
โอ้ยโอ้ย
เขาห่อมาดีมากเลยนะเขาไม่
ใช่
ไม่ขี้เกียจห่อหรอวะ
โอ้โหโคตรใหญ่เลยโอ้ยเหี้ยมีดจะตำหน้ากู
แล้วมีดก็คมเลยนะมีดของเนี่ย
เออเต้นเหรอ
เออ อ่ะ
เออ มันก็ประมาณนี้แหละมันแกะ ที่มัน
อันนี้
แบบ
แยงมาเรียบร้อยแล้ว
ห่อมาเยอะมากเลยว่ะ
อันนี้คือพร้อมพร้อมใส่เลยใช่ไหม
ใช่เป็นเรือนตั้งเลยนะ
วันนี้เราจะติดเครื่องประมาณตีห้า
ติดโอ
ไม่น่าได้ติดหรอก แม่ด่าอย่าเสียงดัง
อ่ะอันนี้ อันนี้ก็เป็น ท่อแหละมันก็เป็นท่อแหละนี่
อ่ะไม่กรีดเลย ระวังลายนะ
ระวังนะ
โห ไอ้เหี้ย
ระวัง
เย็ด เหี้ยสี่วาว
ฮะ
เอามันก็สี่บาทอยู่แล้ว
มันก็สี่วาล์วอยู่แล้วไง
เอาเหรอ
โอ้ย
มุกมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุกนึกว่าจะมีคนตกใจเล่นด้วย
เหมือนรู้อะแต่ไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูก็งงอยู่เฮ้ยมันก็สี่บาทอยู่แล้วไหม
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยทรงคุ้นๆ
อุ้ยเขาทำให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
นี่ไงทุกคนดูดินี่เขายัดพวกยัดประกอบเรียบร้อยแล้วด้วย
ประกอบอย่างเดียว ประกอบอย่างเดียวเลย
ใส่แผ่นฟิล์ม
เฮ้ยแคมอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ประกอบมาแล้ว
เออโอ้ยอย่างนี้ ประกอบได้เลยดินี่
ดูวาวดูใบดูใบวาวดิโชว์ใบวาวไปทีโอ้โห
โอ้โห โอ้ยมีสลักสลักชื่อด้วย
พีเอ็นดับเบิลยู
เออมีชื่อด้วย
เออนี่
เออช่างพัดนะครับ
โอ้ยเหี้ยแม่งพี่ผมถามจริงพี่แบงค์สมมุติว่าเขาไม่หลบบาวมาพี่สามารถหลบบาว X-Max ได้ไหม
หลบได้
หลบได้
ลบแบบไหน
ใช่
มันแบบไม่ไม่ยากมากอ๋อ
ลบยังไง
อันนี้
มันพื้นฐานมันเหมือนกันหมดการหลบวาล์ว
อ๋อ
ท่อทรงนี้นะครับก็บอกเลยว่าเป็นท่ออะไรอ่ะ
ท่อปลายกลวย
ท่อปลายกลวย
ถอกหมดไป
ปลายหมดปลอก
เออ
อืม
แต่ไม่มีโลโก้มา
ไหนขอดูสิ
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิง
เฮ้ยท้ายคาร์บอน เย็ดโด
เขาเรียกว่าปางตาย
นี่แหละเขาเรียกว่าท่อลูกเจ็ดสิบหกมิล
ของอะไรของอะไรนี่ไงมันอยู่มีโลโก้มาอยู่ในนี้
ของอาคาโพวิก
อาคาโปวิก
ใช่ป่าวะ
นี่ไงนี่ไงอาคา
ใช่ท่ออาคาโพวิก
เฮ้ยอันนี้มันเม็ด
อันนี้ท่อช่างพัดนครสวรรค์
แจ้
เย็ดโ
ว
เทพเทพ
ด
พี เอ็น ดับเบิลยู พี เอ็นดับเบิลยูมาเทพเฮียเลย
อ่าพี่มัน
โอเคนะครับน้องๆสำหรับใครที่ยังชอบเล่นเกมแล้วหาตังค์ได้ง่ายๆก็อย่าลืม
มัน มันอ่านว่า
add ไปนะครับที่แอดห้าห้าสี่ห้าเกมนะครับวันนี้ก็พามาชมอะไรนะครับผมอะไรก็ได้มาถึงแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะประกอบแล้วก็คงจะพาไปแดกลาบนะสจนะ
เยอะมากเลยว่ะเฮีย
ใช่
แดกลาบไหม
แดก
เออเออไอ้เหี้ย
แล้วแล้วแล้วแม่งเห็นของอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีใครวิ่งคู่กูไหมเนี่ย
โอ้
ไม่มีหรอกมึงมาเป็น
โอ้
number one ว่ะ
กูแม่งแม่งสุดจริงๆเหรอโอเคทุกคนไปเลยไปละ
พี่ ต้องไปเจอกันแล้วล่ะ
บายบาย